สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์คค่ะ ค่ะวันนี้มาอยากจะทำคลิปนะคะในเรื่องหัวข้อที่ว่าความเงียบหายของคุณ การที่คุณไม่ติดต่อกันเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ผิดหวังหรือสมหวังหรืออยู่ในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะ Friend with benefit นะคะ หรือว่า situationship ได้หมดนะคะสำหรับคนที่มีความรู้สึกที่ว่าห่างหายกันไปด้วยความที่ว่าความรู้สึกที่ไม่เข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราอยากจะมาเช็คความรู้สึกของเขากันดูนะคะว่าการเงียบหายห่างเหินของคุณไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากการเช็คลัคนาราศีของคนที่จะมีโอกาสตรงนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ การดูดวงของอาจารย์หน่อยนะคะใน Random หรือไพ่เล่าเรื่องนะคะ เป็นการดูดวง ทั่วไปนะคะ เมื่อสักครู่ไพ่ตกไปสองใบนะคะ เอาขึ้นมาเลยค่ะ คนที่เกิดวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ ชาวลัคนาธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ คนที่เกิดวันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ค่ะ ตุลกุมเมถุนค่ะ The World นะคะ คนที่เกิดชาวธาตุน้ำค่ะ วันที่ หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ กรกฎมีนพิจิกค่ะ นะคะ ก็เท่าที่เช็คจากพื้นดวงนะคะ ก็คือว่า คุณกับเขาเนี่ยได้ ห่างเหินกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ Page of Swords นะคะ ก็คือมีความทิฐิ ต่างคนก็ต่างเอาตัวเองนะคะ ไปสู่ เอ่อ เรื่องของตัวเองนะคะ มีความเก่ง มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ ทะนงตนทั้งคู่นะคะ ทั้งสองคนนะคะ ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ตอนนี้ก็เหนื่อยกับเรื่องของงาน ความกดดันในเรื่องของงานนะคะ Ten of Wands ก็คือในเรื่องของการงาน เรื่องของภาระ ที่เราต้องรับผิดชอบกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบางคนนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีลูกนะคะ มีเด็กที่ต้องดูแลถึงสองคนนะคะ แล้วก็ มีไพ่ The World ก็บางคนอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะต้องติดต่อกับคนใหม่คนที่อยู่ไกลกับเรานะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังมีความอ่อนไหว มีความคิดถึงกัน อยู่บ้างนะคะ สำหรับความรู้สึกของคุณณปัจจุบันในพลังงานนี้นะคะ ค่ะเรามาดูกันค่ะกับไพ่ Oracle นะคะ ขอเช็คความสัมพันธ์ของคุณก่อนก่อนนะคะ การอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน คุณไม่สามารถนำไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะคุณทั้งสองคนนะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในความลับของกันและกัน อยู่ในความเงียบนะคะต่างคนต่างเงียบตอนนี้คุณทั้งสองคนนะคะอยู่ในความเงียบทั้งคู่นะคะทำเป็นเอ่อไม่รู้สึกอะไรไม่แสดงออกไม่โพสต์ไม่ เอ่อ แสดงความรู้สึกอะไรใดๆเลยให้ใครเขารู้นะคะแต่จริงๆแล้วคุณก็มีความทุกข์ แบบนี้แหละค่ะ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนต่างคนต่างไม่ยอมนะคะมีความเป็นอีโก้นะคะแล้วก็ เช็คดวงนะคะดูดวงบ่อยนะคะอาจจะเป็นดูดวงแรนดอมนะคะหรือว่าอาจจะดูดวงส่วนตัวก็ค่อนข้างมากเลยนะคะความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะมีความ เป็นรักซ้อนรักสามเศร้านะคะเขาว่าน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ นะคะอาจจะพบกันในที่ทำงานหรือ ที่เรียนนะคะอยู่ในวงการทำงานด้วยกันนะคะมีความใกล้ชิดนะคะยังอยู่ในวงโคจรยังเห็นกันอยู่ยังเช็คกันเอ่อยังยังสามารถเห็นกันอยู่นะคะคุณเองก็น่าจะยังส่องเขาอยู่เหมือนกันยังมีความรักความปรารถนาดีคุณก็ยังเฝ้ารอกันอยู่นะคะแต่ว่าณระหว่างนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเงียบค่อนข้างที่จะรักษาสเปซมีช่องว่างระหว่างกันนะคะ เพื่อช่องว่างระหว่างกันแล้วในใจลึกๆเองคุณก็ยังรอให้เขากลับมาติดต่อกับคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะว่า ถ้าคุณการหายจากคุณมานะตอนนี้เนี่ยพลังงานของเขาเป็นยังไงกันบ้าง นะคะมีไพ่กระเด็นออกมาเลยนะคะ <coughs> จะว่าเขาไม่รอเขาไม่ส่องนะคะมันก็ไม่ใช่นะเขาก็เป็นคนหน้าตาดีนะคะหล่อสวยนะคะเป็นคนที่อยู่ในสถานะที่ดีมีความรู้เป็นคนเก่งมีความสามารถ หล่อสวยรูปร่างหน้าตาดีทั้งเรื่องของการศึกษาอายุแล้วก็เรื่องของสถานะเลยนะคะ มีความประสบความสำเร็จนะคะมีความได้รับความมอบหมายในหน้าที่การงานจะอยู่ในตำแหน่งที่ มีความสามารถนะคะ <coughs> ในช่วงปีนี้นะคะเขาอาจจะได้รับการทำงาน ได้รับการ งานใหม่ๆการมอบหมายงานใหม่ๆกับการไว้วางใจนะคะ ถามว่าเขารอไหมเขารอนะคะ สุขภาพตอนนี้ของเขาก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนะคะคนคนนั้นของคุณที่คุณกำลังรักเขาอยู่ สถานะเขาตอนนี้คือเขาทั้งรอคุณแล้วก็ส่องคุณด้วยส่องที่พูดนี่เขาก็ส่อง ในในช่องทางที่คุณเปิดให้นะคะบางคนก็บล็อกกันนะคะ คือเขารอให้คุณติดต่อมานะคะเขารอให้คุณติดต่อมาอยู่ณตอนนี้นะคะสถานะปัจจุบันนะคะ แล้วเป็นยังไงต่อเอ่ย นะคะ เขามองอยู่นะคะเขาเขาไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรเขาไม่เข้าใจนะคะบางคนอาจจะ เอ่อ เขารู้สึกเขารู้ตัวนะคะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันมันทำไม่ถูกนะคะบางคนเนี่ยอาจจะ เขารู้สึกว่าคุณจับผิดเขาคุณอาจจะรู้ความผิดพลาดของเขา โดยที่คุณไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เปิดโอกาสให้มีการพูดคุยกันนะคะต่างคนต่างคนต่างเงียบต่างเฟดเอาท์กันออกไปเลยแล้วก็ เขาก็คิดว่าคุณก็ยังคอยมองเขาอยู่ห่างๆเหมือนกันตัวเขาก็ส่องคุณคุณก็ส่องเขานะคะเป็นลักษณะของการอยากจะจับตามองกันมากกว่านะคะสิ่งที่เขาทำไปมันไม่ถูกต้องนะคะเขาก็รู้อยู่นะคะแต่ว่าเขาก็อยากให้คุณอะไรปิดหูปิดตาบ้างนะคะบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาก็กลัวคุณอะเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยก็รู้รู้มากนะคะฟังจากคนอื่น คุณอาจจะมีเช็คกับเพื่อนเขาเช็คกับคนในวงโคจรในไซเคิลที่คุณมีระหว่างร่วมกันในสังคมที่อยู่ใกล้เคียงกันนะคะ คือเขารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็ ไปเช็คกับคนอื่นอาจจะรู้จากคนอื่นมาจากเรื่องที่เขาผิดพลาดนั่นเองนะคะสิ่งที่เขาปิดบังซ่อนเร้นนะคะคุณอาจจะเขาคิดว่าคุณน่าจะไปรู้กับสิ่งที่เขาไม่อยากให้คุณรู้นั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณทำนะตอนนี้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูบาอาจารย์นะคะช่วยบอกคนที่ติดตามอาจารย์หน่อยทีนะคะ ว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับการเงียบหายไปของคุณ คือตอนนี้นะคะเขาก็เนี่ยค่ะไพ่ นะเขาก็เจ็บปวดนะคะ เครียดเจ็บปวดนะคะไม่อยากเสียไปนะคะไม่มีใครเขาอยากเสียไปหรอกค่ะคุณก็เป็นคนที่มีค่าเป็นคนเก่งนะคะมีไพ่นางฟ้าเกิดขึ้นเห็นไหมคะ คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนสวยหล่อนะคะเป็นคนที่เป็นระดับตัวระดับตำนานตัวเทพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะอยากเสียคนอย่างคุณไปล่ะ นะคะเขาก็อยากได้คุณกลับมานะคะอยากได้คุณกลับมาอยู่แล้วนะคะเจ็บปวดด้วยเครียด นะคะแต่เขาคงไม่ได้แสดงออก ด้วยด้วยสถานการณ์ที่ภาพที่เขาเป็นคน ทิฐินะคะเป็นคนรักษาฟอร์มนะคะ ในใจลึกๆเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วเขามั่นใจค่ะเขามั่นใจว่ายังไงคุณก็ยังรักเขาคนคนนี้นะ เขาคิดว่ายังไงอ่ะคุณคุณจะเป็นเทียนเทียนดับคุณอาจจะบล็อกเขานะคะ หรืออาจจะเกิดการบล็อกเกิดขึ้นนะคะคือจะค่อนข้างที่จะแบบยังมีการติดต่อยังมีควันอยู่เห็นไหมคะยังมีความคิดถึง เขายังพยายามใช้พลังจิตในเรื่องของการเป็น soulmate หรือว่า twin flame เนี่ยกับคุณนะคะในช่วงค่ำคืนนะคะเขาพยายามที่จะนึกถึงคุณแล้วก็พยายามที่จะ อยากให้คุณกลับมาได้แต่ภาวนาในจิตในใจนะคะแต่ตัวเขาเองเนี่ยติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะเขาก็ยังมีคนที่เขาเลือกอยู่แล้วเป็นตัวหลักนะคะแล้วก็ยังคอยส่องคอยมองคุณอยู่รวมทั้งเขาก็ยังมีคนอื่นๆที่ยังมีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอยู่ แล้วสุดท้ายนะคะเขาจะทำอะไรกับกับตัวคุณไหมลองดูนะคะในภายในเดือนธันวาคมนี้เขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ที่เขามีระหว่างคุณกับเขาบ้างนะคะ มีการมีเกณฑ์นะคะที่มีพลังงานของการถูกการติดต่อกลับมานะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ายังมีความรู้สึกที่ มีความผูกพันกันระดับหนึ่งนะคะเขาอาจจะมีเกณฑ์ไปต่างประเทศในเร็วๆนี้ด้วยนะคะเขาหรือคุณนั่นแหละใครก็ได้นะคะยังมีความคิดถึงอยู่นะคะถามว่าภายใน สิ้นปีนี้มีความรู้สึกไหมมีพลังงานของการติดต่อมาอยู่นะคะ นะคะมีพลังงานของการที่ต้องติดต่อกันมาอยู่ค่ะในช่วงสิ้นปีนี้ก็ช่วงธันวาคมต่อมกราคมนะคะอาจารย์หน่อยตีไปยาวๆแบบนี้แล้วกันเพื่อกันการผิดพลาดนะมีโอกาสที่จะได้มาติดต่อกันนะคะโดยตัวเขาจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อมาเองนะคะจากพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เป็นคำตอบนะคะสำหรับคนที่มา ชมอาจารย์หน่อยในพลังงานไพ่ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดเซฟ คลิปนี้ไว้เป็นคลิปโปรดของคุณแล้วก็อย่าลืมเม้นไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าในวันถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย